เอ้า เมื่อคืนนี้กูเปิดไฟทิ้งไว้เหรอเนี่ย เปิดทิ้งไว้ตอนไหนเนี่ย
นี่เป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอดปล่อยประจุความดันไอต่ำอายุการใช้งานน้อยเปลี่ยนหลอดบ่อย ดังนั้นเราจึงควรเลือกขนาดของหลอดไฟให้เหมาะกับความกว้างของห้องและควรปิดไฟเพื่อเป็นการช่วยชาติประหยัดไฟและเป็นการประหยัดพลังงานให้โลกของเรามีพลังงานใช้อีกต่อไป
ร้อนจังเลยวะ กินอะไรเนี่ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ เฮ้ยมันใช้ถังดับไฟไม่ได้นี่หว่า มันต้องใช้ถังดับเพลิง เฮ้ย
นี่เป็นถังดับเพลิงชนิดบรรจุผงสารขนาด 6.8 กิโลกรัมที่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมมก.ดังนั้นจึงควรมีการติดตั้ง ประมาณ ทุก 20 เมตร ต่อ 1 ถัง เราควรดู วันที่ เดือน ที่วันที่หมดอายุและเข็มแสดงปริมาณสาร ถ้าเข็มสีเหลืองที่หน้าปัดตกอยู่บนรีเชงแสดงว่าถังดับเพลิงถังนี้อยู่ในสถานะเสื่อมสภาพไม่สามารถใช้งานได้
เฮ้ยใช้ไม่ได้ เฮ้ยต้องไหวพี่ก่อน พี่ ไม่ได้เหรอ ไฟไหม้เว้ย ขอบคุณมากพี่ไว้ก่อนนะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปบอกเพื่อนคนอื่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยกุ้งทำอะไรอยู่เนี่ย
ดับไฟอยู่
ใครดับไฟกันอย่างนี้ยกเลย
นี่เป็นวิธีการใช้ถังดับเพลิงที่ไม่ถูกต้องเรามาดูวิธีการใช้ถังดับเพลิงที่ถูกต้องกัน 1. ดึงสลักออก 2. จับปลายสายไปที่ฐานของไฟ 3. กดคันบังคับวาล์วให้สุดแล้วฉีดจนไฟดับ
เฮ้ยพวกกูว่ามึงไม่ต้องแล้วมาหนีไฟก่อนเร็วเร็วมาเดี๋ยวกูบอกคนอื่นก่อน ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไอ้ไม้ไฟไหม้
มีอะไร
ไฟจะมาเผาหนังสืออยู่แล้วเร็ว
จริงดิ
เออออกมาเร็วหนี
ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูยังอ่านไม่จบเลย แป๊บนึงเอ้ยอะไรเงี้ย เอาไฟไหม้ใช่ป่ะเออโอเคอ่ะเว้ยอ่ะกระดาษช่างมาแล้ว
เดี๋ยวมึงรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวกูไปตามคนอื่นก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าไฟไหม้จะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
นี่เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้าที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากไม่มีฝาปิด อาจเป็นอันตรายต่อเด็กที่ไม่รู้ภาษาได้ ตู้ควบคุมไฟฟ้า ภายในจะมีอุปกรณ์ เครื่องตัดวงจรกระแสไฟฟ้ารั่ว เป็นเซอร์กิตเบรกเกอร์ของวงจรย่อย เพื่อลดอัตราการสูญเสียชีวิตที่อาจจะเกิดจาก ไฟฟ้ารั่ว และกระแสไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษา
เอ๊ะคงไม่ใช่หรอกไปตามเพื่อนต่อดีกว่า เฮ้ย ไฟไหม้หอจะไหม้มาถึงห้องมึงแล้วเนี่ยหนีกันเถอะ
เฮ้ยเฮียจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยกูไหวแล้วไฟไหม้เฮ้ยไฟอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแล้วมันวิ่งหนีไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูไปอีกทางหนึงแล้วกัน
โอ้ย สวยแล้ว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 
บันไดหนีไฟจะเป็นส่วนช่วยชีวิตของเรา นี่ เป็นบันไดหนีไฟที่ไม่ถูกต้อง ตามมาตรฐานอาคารสูง 3 ชั้นและมีดาดฟ้าจำเป็นที่จะต้องมีบันไดหนีไฟ และช่องประตูหนีไฟจะต้องมีช่องระบายอากาศจากภายนอกสู่ภายใน และจำเป็นที่จะต้องมีช่องระบายอากาศให้อากาศจากภายในสู่ภายนอกได้ และจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอทั้งกลางวันและกลางคืน บันไดหนีไฟจะเป็นส่วนช่วยให้ชีวิตของเราพ้นจากอันตรายจากเพลิงไหม้เพื่อรักษาชีวิตของเรา
หรือว่าเป็นที่สายไฟวะ เออ ใช่ ใช่ป่ะ
จากที่เราเห็น เป็นการเดินสายไฟฟ้าที่ไม่ถูกต้อง อาจเกิดอันตรายสายไฟฟ้าลัดวงจรได้ กรณีการเดินสายไฟฟ้า หุ้มฉนวนแกนเดียวไม่เกิน 3 เส้น หรือสายหุ้มฉนวนมีเปลือกไม่เกิน 3 แกน ควรเดินในท่อร้อยสายเดินในอากาศฝังผนัง สิ่งที่สำคัญควรหลีกเลี่ยง การมีจุดต่อสายไฟฟ้าเกินความจำเป็น และถ้าหากจำเป็นจะต้องมีจุดต่อสายไฟฟ้า ควรเลือกอุปกรณ์ที่ถูกต้อง มั่นคงแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า
เฮ้ยมาให้แล้วไอ้จัว
ไม่รู้ดิมันน่าจะอยู่ข้างบนมั้ง
เอ้าเหรอเอ้าเฮ้ยมันลงมาแล้วนี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้ว หมดแล้ว ไฟยังไหม้หนีไม่ได้
นี่เป็นดาดฟ้าที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากไม่มีรั้วกั้นอาจก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลที่ไม่ระมัดระวัง อาจให้ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตได้ดังนั้น ตึกสูงที่มีดาดฟ้าจึงควรสร้างรั้วกั้นเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ขอตายดีกว่าดาดฟ้าก็ไม่มีระเบียง เฮ้ยตายอย่างเงี้ยแหละ
ยังไงดีวะ
กองกิจมีไว้ทำอะไรอ่ะมึงก็ไปถามกองกิจดิเนี่ย
เออกองกิจ คุยไปแจ้งไฟไหม้กองกิจ โชคดี เฮ้ยแอป
ฮะ
เฮ้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
มีอะไร
เอ้ากูเสียอารมณ์เลยไฟไหม้เนี่ยมึงไม่รู้วะ
เสียงอะไรเมื่อกี้เหรอที่ดังๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเมื่อกี้อะพ่อบ้านแค่ให้ไปทดสอบว่าอุปกรณ์มันใช้ได้หรือเปล่า
เออ เร็ว
ฮะ
ฮะ
ทดสอบเหรอ
ทดสอบเหรอ
นี่เป็นผลของคนที่ตกใจเกินกว่าเหตุ ส่งผลให้คนรอบข้างเกิดความเดือดร้อนและความไม่พอใจทางที่ดีควรจะทำก็ถือเป็น safety อย่างหนึ่ง
Destroy Destroy
ศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาอิเล็กทรอนิกส์และระบบคอมพิวเตอร์ วิดีทัศน์นี้จัดทำขึ้นเพื่อ ให้ความรู้ความปลอดภัยกับคนที่อยู่อาศัยในหอพักทับแก้ว พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ที่ถ่ายทอดไปนั้น จะเป็นประโยชน์กับบุคคลที่อยู่อาศัยในหอพัก
อุ่นใจ ปลอดภัย ในหอพักทับแก้ว